สวัสดีครับ ใครได้ชมคลิปวิดีโอนี้ เป็นผู้มีบุญมีบารมีมากๆนะครับ เมื่อวันหนึ่งคุณได้ดีคุณจะทำเหมือนผมไหมครับ เงินตายไปเราเอาไปไม่ได้นะครับทุกคน แต่ก่อนตายขอได้ทำอะไรดีๆให้กับชีวิตในตอนที่มีลมหายใจ วันนี้ได้ทำบุญเลี้ยงชาวบ้านนะครับ ทั้งหมู่บ้านนะครับ วันดีๆทุกคน ในวันที่ประสบความสำเร็จนะครับ ดิวอยากทำอะไรดีๆให้กับชีวิต ในตอนที่ดิวมีลมหายใจ ได้มอบรอยยิ้ม ให้คนได้อิ่มกาย สบายใจ ให้กับชาวบ้านทุกคนในหมู่บ้าน บ้านที่เกิดมานะครับ อันนี้คือแผ่นดินเกิด วันนี้ผมประสบความสำเร็จก็ไม่เคยลืมที่ที่จากมา นั่นก็คือบ้านเกิดดิว หนึ่งชีวิตของดิวสามารถดูแลคนได้เป็นร้อยเป็นพันชีวิต นับว่าเกิดมาชาตินี้ได้มีโอกาสมาสร้างคุณงามความดี ให้กับชาวบ้านทุกคนในวันนี้ ชีวิตผมถึงแม้ตอนวัยเด็กอาจจะไม่ได้เกิดมามีฐานะที่ร่ำรวยอะไร แต่วันนี้ผมขอได้ทำตามใจตัวเอง ด้วยการได้ตอบแทนบุญคุณ ตอบแทนพระคุณ คนในหมู่บ้านก็ดี พ่อแม่ ญาติพี่น้อง รวมถึงเทวดาฟ้าดิน เจ้าที่เจ้าทาง ที่ปกปักรักษา เทวดาประจำตัวเราก็ดี ขอให้มีมวลสารดีๆ ขอให้บุญกุศลที่ดิวทำในวันนี้ จงหนุนนำส่งเสริมให้ชีวิตทุกท่าน ที่ได้ชมคลิปนี้ เจริญงอกงาม มีความสุขทุกท่าน และแฟนคลับทุกคนด้วยเถิด ขอให้ได้เป็นมหาเศรษฐีมีแต่คนรักคนศรัทธา เกิดมาชาติภพนี้ ผมคิดแค่ว่าบุญกุศลเท่านั้นที่จะนำติดตัวไปได้ในภพหน้า ไม่มีใครหนีพ้นความตาย สักวันก็ต้องเจอกันทุกคน แต่ก่อนตาย อะไรที่ดีๆ อะไรที่เราคิดว่าดี เราจงรีบทำไว้เถิด เวลาไม่สามารถย้อนกลับไปได้ แต่ดิวสามารถทำทุกวันให้ดีที่สุดได้ ตื่นมาถ้ายังมีลมหายใจ ก็จงประพฤติดี ปฏิบัติดี ทำความดีหนุนนำชีวิตตัวเราไว้เถิด ถึงแม้ว่าใครอาจจะไม่ได้เห็นความดีที่เราทำก็ตาม ทุกคนก็อย่าท้อที่จะทำความดีครับ ชีวิตผมตอนนี้เปรียบเสมือนน้ำที่เต็มแก้ว ผมยินดีที่จะเทน้ำให้ให้แก้วคนอื่น ได้กิน ได้มอบความสุข สุขกับรสชาติของน้ำใจของผมคนนี้ ที่สุดในหัวใจที่ได้ทำความดี ใครดูคลิปนี้ เมื่อเรามีความรู้ความสามารถ ทำสัมมาอาชีพที่สุจริตแล้วประสบความสำเร็จแล้ว ก็จงอย่ากลัวที่จะทำความดีครับ วันนี้ดูมีความสุขมากๆครับ ได้มอบรอยยิ้ม ได้มอบกำลังใจให้กับทุกคน วันนี้ทุกคนที่มามีความสุข คนมอบให้ก็มีความสุข ไม่ขอสิ่งใดตอบแทนครับ ขอแค่ทุกคนได้มีรอยยิ้มกลับไป อิ่มท้อง อิ่มกาย กลับไปถึงบ้าน กินอิ่มนอนหลับ เติมพลังใจให้กันและกัน เพียงเท่านี้ก็มีความสุขที่สุดในหัวใจแล้วครับ สำหรับผมแล้วในฐานะลูกชายคนหนึ่ง การที่เรามีโอกาสได้มอบโอกาสให้กับคนในหมู่บ้าน ไม่มากก็น้อย อย่างน้อยๆดิวได้ทำความสุขตรงนี้ดิว happy ที่สุดครับ ดิวไม่เคยเสียดายเม็ดเงินที่ต้องจ่ายไป แต่ดิวจะเสียดายเวลาที่ผ่านมาถ้าตื่นมา แล้วมีลมหายใจไม่ได้ทำอะไรให้ใครเลย ดิวยินดีครับที่ได้แบ่งปัน แล้วก็ทุกคนมีรอยยิ้ม คนในหมู่บ้านมีรอยยิ้ม ครอบครัวมีความสุข สุดท้ายนี้ใครชมคลิปนี้ ขอให้ขอบคุณลมหายใจที่เราได้ตื่นมาทุกวัน นั่นหมายถึงสวรรค์ให้โอกาสทุกท่านได้ทำคุณงามความดีในแต่ละวันที่ตื่นมา ถ้าวันหนึ่งลมหายใจเราสิ้นสุดลง เราจะมาขอโอกาสฟ้าดินสวรรค์ ท่านก็ไม่ได้แล้วนะครับทุกคน เพราะท่านให้โอกาสเราแล้ว อะไรดี อยากทำอะไร ก่อนที่วันสุดท้ายของชีวิตเรามาถึง ก็จงตั้งมั่นแล้วก็รีบทำซะ ก่อนที่วันนั้นจะย้อนกลับไปไม่ได้ จงทำทุกวันที่เป็นมนุษย์ให้ดีที่สุดก็พอ ดิวขอฝากทุกคนนะครับว่าสิ่งที่ดิวทำในวันนี้ ดิวไม่ต้องการอะไร ดิวอยากให้ทุกคนได้เห็นภาพ ในวันนี้มีความสุข มีรอยยิ้ม คนเราจะจนจะรวยก็หายใจเหมือนกัน คนเราจะจนจะรวยก็ตายเหมือนกัน คนเราจะจนจะรวย เราก็อยู่ร่วมกันได้ ถ้าคนมีแบ่งปันให้กับคนที่ไม่มี โลกนี้ของเราก็จะน่าอยู่และมีความสุขตลอดไป ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกท่าน ที่เสียสละมาชมคลิปวิดีโอนี้ และดิวขออนุโมทนาบุญกับทุกคนนะครับ ที่มาดูวิดีโอน้องดิวในวันนี้ บุญกุศลที่ดิวทำ ผลบุญที่ดิวทำ ผลบุญกุศลที่ดิวได้ทำทุกๆอย่างก็ตาม จงตกกับทุกท่านที่ได้ชมคลิปวิดีโอนี้ ให้มีแต่รอยยิ้ม ให้มีแต่ความสุข ให้มีแต่กำลังใจ ไปไหนมาไหนก็ตลอดปลอดภัย เดินทางปลอดภัย รอดพ้นจากภยันอันตรายทั้งปวง คนไหนที่คิดไม่ดีกับเรา คนไหนที่คิดร้ายกับเรา ก็จงให้อภัยเขาซะ ไม่ติดบ่วงเวรบ่วงกรรมกัน ขออโหสิกรรมทุกสิ่งทุกอย่างครับ วันนี้ดิวกับแม่เรียบได้มีความสุขมากๆ ได้อิ่มเอมใจ ได้เลี้ยงชาวบ้าน ได้ให้กำลังใจกันและกัน ในวันที่เรามีเราก็แบ่งปันกัน ชีวิตเฮาสิได้หนาอยู่ครับพี่น้อง ความสุขสร้างได้โดยโดยใจเฮาครับแม่ มื้อนี้น้องดิวได้มาเฮ็ดคุณงามความดี ได้มาตอบแทนคุณแผ่นดินครับพี่น้องมีความสุขหลายหลาย ผู้ใดเบิ่งคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขประสบพบเจอแต่เรื่องราวดีๆนะครับ มื้อนี้กินข้าวแล้วนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่กับผูกแขนให้น้องดิวนะครับ ผูกข้อต่อแขนนะครับ มอบความสุขแบ่งปันรอยยิ้มให้กันและกันนะครับ ก่อนตายจากกันเด้อพี่น้อง อีหยังดีกะเฮ็ดดีต่อกันไว้เด้อพี่น้อง ตายไปแล้วกลับมาเฮ็ดดีบ่ได้เด้ครับ ตายไปแล้วเขาจุดธูปหา เอากับข้าวกับปลาเรียกหาพุ่นเด้ครับ เพราะฉะนั้นมีโอกาสก็เฮ็ดเรื่องราวดีๆไว้ เฮ็ดแต่สิ่งดีๆ ได้คำอวยพรจากผู้หลักผู้ใหญ่จากผู้เฒ่าครับพี่น้อง มีความสุขหลายหลาย แม่นบ้านน้องดิวหลังใหญ่หลังโตน้องดิวตายไปก็เอาไปบ่ได้ครับ ถึงแม้น้องดิวตายไปน้องดิวไม่สามารถเอาบ้านหลังนี้ไปได้ แต่น้องดิวขอเก็บความทรงจำก่อนตาย ได้เก็บความทรงจำ ได้มอบความสุขให้ชาวบ้าน ได้ให้ทุกคนอิ่มใจ อิ่มกาย อิ่มท้อง อิ่มสุขทุกๆคน เชื่อบ่ว่าพี่น้องมีความสุขหลาย มีความสุขมากๆ เกิดชาติหน้าฉันใดก็ขอให้ลูกเกิดมา ได้เป็นคนที่มีรูปงาม มีความพร้อม มีศักยภาพพร้อม มีสมองที่ดี มีความคิดที่ดี และมีภาวะจิตที่ดี ในการที่จะทำให้ทุกคนมีรอยยิ้ม มีความสุข ขออำนาจพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกแห่งนี้ ที่ปกปักรักษาในสถานที่แห่งนี้ และในโลกแห่งนี้ ขอให้ทุกคนมีแต่รอยยิ้ม ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุข ได้แบ่งปัน ได้มอบรอยยิ้มให้กับทุกๆคน มีความสุขอีหลีครับพี่น้อง อาหารหนึ่งมื้อดิวไปกินตามโรงแรม อาจจะจ่ายแค่ครั้งเดียว ในยอดที่มาก แต่หนึ่งมื้อนี้ ดิวจ่ายให้กับคนทั้งหมู่บ้าน จ่ายให้กับสังคม มีความสุขมากๆ ไม่ขออะไรมากมายครับ ใครกดไลค์ กดแชร์วิดีโอนี้ ขอให้ทุกท่าน จงเป็นคนมีบุญ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ในวันที่มี ถ้าวันไหนที่ทุกท่านมี ทุกท่านประสบความสำเร็จ จงแบ่งปันกันและกัน และทำให้โลกใบนี้ น่าอยู่ที่สุดนะครับ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณจากใจครับ แล้วพบกัน